วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำขนมปังกรอบนะคะหน้า น้ำพริกเผาหมูหยองนะคะ ก็ ตากขนมปังนะคะจนแห้งแล้วนะคะ ข้อแนะนำก็คือก่อนตากขนมปังเนี่ยต้องตัดขนาดขนมปังก่อนนะคะอยากทำแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ตัดให้เป็นไซส์เลยแล้วก็เอาไปตากนะคะเวลาหั่นมันจะได้ไม่แตกนะคะเสร็จปุ๊บต้องกลับหน้ากลับหลังด้วยนะไม่นะเดี๋ยวขนมปังมันจะงอนะคะ หลังจากที่ตากจนแห้งกรอบแล้วนะคะก็มาทา พริกเผา อันนี้ก็วอร์มเตา180 องศานะคะเหมือนเดิมอันนี้จะใช้เวลาอบน้อยกว่าขนมปังเนยกระเทียมหรือว่าเนยน้ำตาลนะคะก็ อันนี้จะใช้เวลาอบอยู่ที่5นาทีถึง7นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ นี่นะคะนมข้นหวานก็ ใส่นมหวานเข้าไป ใส่ลงไปเลย ชอบมากชอบน้อย ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใส่นมข้นหวานใช่ไหมเสร็จแล้วก็ ใส่เนยลงไปนะคะ ให้มันหอมๆเนยหรือว่ามาการีนก็ได้นะคะแล้วก็ ใส่พริกเผา ใส่พริกเผาลงไป ปุ๊บ พอดีกระป๋องเก่ามันเหลือก้นกระป๋องแล้วก็ใส่อันใหม่ไปด้วย อีกสักหน่อย ค่ะผสม นะคะให้มันเข้ากันแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้ขนมปังตากแดดนะคะไล่ความชื้นมาแล้วกรอบประมาณเสียงอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะทาไปแล้วก็ เอาหมูหยองนะคะโรยข้างหน้าแล้วก็ไปอบก็ได้ หรือใส่หมูหยองลงไปเลย อันนี้นะคะใส่หมูหยองลงไปแล้วก็คลุกแบบนี้เลยก็ได้ แล้วแต่จะชอบนะคะว่าชอบแบบไหน เสร็จปุ๊บก็ ทาขนมปัง แล้วก็ไปอบในอุณหภูมิ180นะคะ180 องศา เสร็จแล้วขนมปังหน้าหมูหยองน้ำพริกเผาของเรานะคะวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมเดี๋ยวไปยกเสิร์ฟกันค่ะ